ช่วงเทปูนนะครับช่วงเทปูน เทคอนกรีต ด้านล่างนะครับ ดึงช่วยกันนะครับ ช่วยกันช่วยกัน เอาบุญเอาบุญ บุญมันจะเป็นหนักๆนะครับแล้วก็เปื้อน บุญจะเปื้อนแล้วก็เป็นหนักๆ บุญมันก็จะเป็นแบบนี้แหละบุญ นี่เริ่มเทแล้วนะครับด้านบน จับด้วยกันได้นะครับว่าดู กลับไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับว่ายังเหลือ ทยอยกลับ ราวๆ สองร้อยห้าสิบคนนะครับ ตอนนี้เหลือเฉพาะญาติโยมที่อยู่ใกล้ๆ ที่ร่วมเทคอนกรีตนะครับจากเชียงใหม่ก็มานะครับเห็นพี่หนาอยู่เมื่อเช้านี้ บุญมันจะเปื้อนนะครับบุญก็จะเป็นสีเปื้อนๆหนักๆ ที่ยังไม่กลับก็ช่วยกันเทปูน เนื้อที่วัด หกสิบ ไร่กว่านะครับ ดึงช่วยกันอย่างเดียวนะครับไม่ต้องทำอะไร
ครับผม เอาคู่เป้าเร็ว ครับ
อันนี้เจ้าอาวาสก็มาเทเองนะครับไม่เทไม่ได้ครับ อ่าไม่เทก็ต้องเก็บคูเปล่า เพราะได้ขึ้นมาแล้วนะครับ
อ้าวเฮ้ยไว้เฮ้ยไว้
อันนี้ก็คือภาพจากมุมสูงนะครับ อ่านี่ลูกศิษย์พระอาจารย์วิมลครับ เสียไร่อ้อย ก็มานะครับ เสียไร่อ้อยหนองแซง มาเรื่อยๆครับดึงช่วยกันนะครับถ้าเหนื่อยก็ดึงช่วยกัน เอาถุงมือป่ะ บ่ได้เศร้าไหนแม่มันลอกเดียว ที่ได้ยินเสียงไม่ใช่ใครนะครับแม่ประไพรชัยวาน แม่ราภา
จะสิแตกดอกอันไหนก็ได้
รำไพนะครับ แม่รำไพ